คลิปนี้เป็นการทำนายรูปแบบโหราศาสตร์ประยุกต์ครูจัดทำขึ้นมานะคะ เพื่อเป็นแนวทางชีวิต ให้ระมัดระวังเหตุที่จะเกิดขึ้นในอนาคต แต่สุดท้ายแล้วค่ะ สิ่งเดียวที่จะเปลี่ยนดวงเราได้ดีที่สุด นั่นคือการกระทำของเรานั่นเอง นอกจากนี้นะคะครูจะมีการไลฟ์สดทำนายไพ่ฟรีที่เพจครูปิ๊งรหัสนางฟ้า อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับครูทั้ง2ช่องทางด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะสู่ Channel ครูปิ๊งรหัสนางฟ้าค่ะ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับการตรวจดวงชะตารายเดือนค่ะนะคะ ซึ่งคลิปนี้เป็นการตรวจดวงชะตานะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ค่ะนะคะ เป็นดวงรายเดือนนะคะ เดือนสิงหาคมพุทธศักราช 2564 นั่นเองนะคะ ก็มาเลือกไพ่กันเลยนะคะ วันนี้ก็มีน้องหมูนุ่มนะคะ มานอนกับครูด้วยใจดีนะคะ เข้ามาอยู่ในคลิปด้วย แต่ก็แล้วแต่อารมณ์นะคะ จะเต็มจอไปนิดนึงละกันนะคะ อ่ะมา เลือกไพ่กันมาก่อนเลยนะจ๊ะ อ่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 และ 12 นะคะ ได้มาเรียบร้อยแล้ว 12 ใบ มา ขออนุญาตรวบไพ่นิดหนึ่งนะคะ มา วางมุมนี้ดีกว่า ปกติจะวางมุมนี้แต่ว่าน้องอยู่นะคะมาดูกัน ตนุ กดุมภะ สหัชชะ พันธุ ปุตตะ อลิ ปัตตนิ มรณะ สุภะ กัมมะ ลาภะ และสุดท้ายคือตำแหน่งวินาศค่ะนะคะ เรามาดูกันตั้งแต่ตำแหน่งแรกเลยนะคะ ก็คือตำแหน่งตนุนะคะ พูดถึงในเรื่องของตัวตนความรู้สึกนึกคิดค่ะ ช่วงนี้คนวันเสาร์ค่ะ อารมณ์ขึ้นลงง่ายนะคะ นะเหมือนหมายถึงอะไรคะ เราจะอารมณ์ค่อนข้างที่จะเหวี่ยงนิดนึงนะคะ บางทีเราอาจจะไม่รู้ตัวเองก็ได้ บทจะใจเย็นบางเรื่องก็ใจเย็นใจเย็นแต่บางเรื่องเนี่ยคืออยู่ดีๆก็อารมณ์ร้อนขึ้นมาเลยนะคะทำให้คนที่แบบอยู่ด้วยเนี่ยค่อนข้างที่จะอึดอัด แล้วก็เขาอาจจะไม่ค่อยเข้าใจเราไม่ค่อยแบบรู้ว่าแบบเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นเป็นแบบนี้นะคะ เนื่องจากอะไรคะอาจจะเนื่องมาจากที่ว่าเราเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของการที่ต้องคิดเยอะ เพราะว่าคนวันเสาร์เองเนี่ย เป็นกลุ่มคนธาตุไฟและเป็นไฟมอดแปลว่าอะไรคะเวลาคิดเนี่ยเราจะหาทางออกให้ได้ ถ้าเกิดคิดไม่ออกแล้วเป็นยังไงคะก็วนเวียนคิดแล้วคิดอีก แต่ว่าข้อดีของคนวันเสาร์คือเราเป็นคนที่อดทนมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจนะคะ แต่ก็ต้องควบคุมตรงนี้นิดนึงเพราะว่าถ้าเกิดอารมณ์ของเราไม่นิ่งเนี่ยมันจะทำให้คนอื่นเนี่ยเขาอยู่กับเราแล้วเขารู้สึกอึดอัดนะคะ ทางที่ดีที่สุดเวลาจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยต้องนับแบบ1ถึง10ถ้าเกิดนับ1ถึง10ไม่ได้ขยับไปเลยค่ะนับ1ถึง100นับ1ถึง1000ไปเลยนะคะ คราวนี้อารมณ์ ไม่ค่อยนิ่งนะคะ แต่ว่างานเป็นยังไงคะในเรื่องของตำแหน่งกัมมะงานหลักสิ่งที่คุณทำเป็นหลักค่ะ ก็ยังสามารถที่จะทำได้ดีนะคะทำได้เรื่อยๆสบายๆไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ว่าในเรื่องของงานเนี่ยในเดือนนี้ถ้าเกิดใครที่ทำงานบริษัท เจ้านายเองอาจจะต้องการที่เหมือนกับว่าให้คุณทำงานเหมือนกับตามคำสั่งอะนะคะ บางทีเราอาจจะมีความคิดไอเดียอะไรต่างๆ ไม่ต้องคิดเลยค่ะเขาให้คุณทำตาม ทีนี้พอมันขึ้นมาเป็นแบบผู้ใหญ่นะคะ ให้ทำตามแล้วคุณมีหน้าที่แค่เดินตามอย่างเดียว หรือทำตามคำสั่งเท่านั้น คุณสามารถที่จะอยู่ได้ แต่ก็ต้องระมัดระวังเพราะว่า ตำแหน่งอรินะคะ ขึ้นมาแบบนี้หมายความว่าอะไรคะ มีเกณฑ์ที่จะทะเลาะกับผู้ใหญ่นะคะ หรือว่ามีเกณฑ์ที่จะขัดแย้งมีปัญหากับคนที่ อายุมากกว่าคุณนั่นเองนะคะ ซึ่งไพ่ขึ้นมาว่าเป็นผู้ชายนะคะ ถ้าเกิดใครที่แบบทำงานร่วมกับคนที่อายุมากกว่า และเป็นผู้ชายก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการขัดแย้งนะคะ ส่วนต่อมาค่ะตำแหน่งกระดุมพระนะคะ พูดถึงในเรื่องของการเงิน คนวันเสาร์ขาภาระเยอะเนาะภาระเยอะเครียดแล้วก็อาจจะเป็นในเรื่องของการที่ต้องดูแลรับผิดชอบค่อนข้างที่จะเยอะแต่ถึงแม้จะเหนื่อยคุณเอาตัวรอดได้ไหมคุณเอาตัวรอดได้นะคะฉะนั้นภาพรวมในเรื่องของการเงินอาจจะไม่ได้โดดเด่นแต่สามารถที่จะผ่านพ้นไปได้เพราะว่าอะไรคะเพราะว่าคุณมีภาระมีในเรื่องของการรับผิดชอบนะคะในเรื่องของรายจ่ายอื่นๆที่แบบมันเกิดขึ้นเข้ามานะคะแล้วก็ตัวคุณเองเนี่ยค่อนข้างที่จะเหมือนกับช่วยเหลือคนอื่นด้วยนะคะมีเกณฑ์นะคะที่จะมีเพื่อนเข้ามายืมเงินคุณด้วยนะคุณก็ใจดีให้เขาไปแน่นอนแหละนะคะอ่ะนอกจากในเรื่องของเงินที่มีโอกาสที่คนอื่นจะมาขอหยิบยืมแล้วนะคะมีเรื่องอะไรที่ต้องเฝ้าระวังอีก ก็คือเกี่ยวกับในเรื่องของการใช้จ่ายนะคุณอาจจะมีความคิดอยากได้ของอยากได้อะไรแบบนี้นะคะแต่ว่าพูดถึงมันผิดไหมมันก็ไม่ผิดนะกับการที่จะทำอะไรให้กับตัวเองเป็นของขวัญให้กับตัวเองแต่ว่าขึ้นมาว่าอย่าลืมนะคะว่าตัวคุณเองภาระเยอะเวลาจะได้อะไรก็แล้วแต่หรือหาความสุขให้ตัวเองก็พยายามที่จะมีลิมิตในเรื่องของการที่จะวางแผนละกันว่าเอ๊ะเราจะซื้อเพื่อที่จะ ความสุขของเรานะความสบายใจของเราแต่ก็ต้องดูดีๆว่าไอ้ยอดตรงนั้นหรือสิ่งที่คุณจะซื้อเนี่ยมันกระทบกับในเรื่องของรายได้ที่ใช้จ่ายในเดือนนี้หรือเปล่านะคะ ส่วนสหัชชะนะคะเมื่อกี้บอกแล้วนะคะจะมีการติดต่อมีการพูดคุยกับเพื่อนและนะคะเพื่อนยืมเงินแน่นอนนะคะทีนี้ถ้าเกิดให้ยืมไปจะได้คืนไหมได้คืนค่ะนะคะขึ้นมานะว่าให้ว่าได้คืนแน่นอนแต่ว่าก็ต้องวางแผนดีๆเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอาจจะมีในเรื่องของคนใหม่การรู้จักใครใหม่ๆนะคะหรือว่ามีการคุยมีการ เปิดรับเพื่อนใหม่ๆเพราะว่าคนวันเสาร์เองในเรื่องของเกณฑ์การที่ต้องติดต่อสื่อสารเนี่ยมีมาอยู่ละในเรื่องของเพื่อนคุณก็มีความรู้สึกว่าโอเคคบได้ไม่มีใครที่แบบจะทำร้ายคุณหรือว่าคิดไม่ดีกับคุณนะคะเวลาคุณจะเข้าไปหาใครก็มีคนที่พร้อมที่จะอ้าแขนรับหรือว่าพร้อมที่จะช่วยเหลือคุณอยู่แล้วนะคะส่วนการหางานใหม่ค่ะ ขึ้นมาโดดเด่นนะคะมากๆเลยการหางานใหม่นะคะมีโอกาสแนวโน้มที่จะได้สูงและสิ่งที่ชื่นใจมากที่สุดหมายถึงอะไรคะในเรื่องของรายได้ในเรื่องของเงินค่ะมีโอกาสที่จะได้ตามที่คุณคิดตามที่คุณคาดหวังเอาไว้ด้วยนะคะแต่ว่าตำแหน่งที่จะมีปัญหานี่แหละเริ่มแล้วจ้า พันธุนะคะ พันธุคืออะไรคะ ในเรื่องของ ญาติพี่น้องคนในครอบครัวนะคะ มีเกณฑ์แนวโน้มที่จะทะเลาะแล้วก็มีปัญหานะคะ อาจจะเป็นปัญหาเดิมๆนะคะ แล้วก็คือคุณก็แบบไม่อยากจะรับฟังแล้ว บางทีอาจจะมีคนที่บ้านโทรมาพูดบ่นเรื่องนั้นเรื่องนี้ แต่คุณก็มีความรู้สึกว่ามันก็เป็นเรื่องเดิมเหตุการณ์เดิมไม่สามารถทำอะไรได้ คุณก็ยังคงรับฟังนะ แต่คุณไม่ได้เอาตัวที่แบบเข้าไปแก้ไขปัญหาละ เพราะคุณมีความรู้สึกว่าเออช่างมันเถอะอะไรที่แบบปล่อยได้ก็ปล่อยไปละกันนะคะ ส่วนอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของที่อยู่อาศัยค่ะ มีความคิดที่อยากจะได้ที่อยู่อาศัยเพิ่มเติม หรือว่าเป็นในเรื่องของการที่อยากจะหาทรัพย์สินหรืออะไรเพิ่มเติมให้กับตัวเอง ทีนี้ถ้าเกิดสมมติใครที่จะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่เนี่ย อาจจะยังไม่ได้ย้ายเร็วๆนี้ แต่สำหรับคนที่มีความคิดที่อยากจะซื้อบ้านเลยมีเกณฑ์ไหมตำแหน่งปุตตะขึ้นมาดีนะ คุณจะได้บ้านที่ถูกใจนะ ถ้าเกิดคุณมีการคิดการวางแผนอยู่แล้วว่าจะได้ดีไหมมันมีเกณฑ์ที่จะได้ แต่ถ้าเกิดจะเป็นการแค่ย้ายแบบเนี้ยมันไม่ได้นะคะ ฉะนั้นตำแหน่งปุตตะการซื้อสิ่งของใหม่สิ่งใหม่ที่เกิดขึ้น อันนี้คือดีนะคะ ส่วนคนที่ยังไม่มีความคิดในเรื่องของการที่จะย้ายถิ่นฐานหรือมีการเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยก็ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับในเรื่องของความสะอาด เพราะว่าขึ้นมาที่อยู่อาศัยของคุณอาจจะไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่ หรือว่าอาจจะมีบางจุดบางมุมที่คุณเก็บของไว้ไม่ค่อยเป็นระเบียบเท่าไหร่ก็ต้องพยายามที่จะแก้ไขตรงนี้นะคะ ส่วนต่อมาค่ะตำแหน่งอลิบอกไปแล้วนะคะ ปุตตะพูดแล้วอลิพูดแล้วนะคะ มาถึงปัตตานีกันบ้างดีกว่า ความรักความสัมพันธ์ค่ะนะคะสำหรับคนที่มีแฟนแล้วเป็นยังไงคะอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันเท่าไหร่เพราะว่าต่างคนต่างทำงานนะคะ เหมือนกับคุณก็วุ่นเรื่องวุ่นวายนะคะ ในเรื่องของที่ทำงานตัวแฟนคุณตัวคู่คุณก็เช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้ความสัมพันธ์มันจะเป็นแบบไหนจะไม่มีเวลาคุยกันพอคุยกันแล้วก็จะมีความรู้สึกอึดอัดหรือว่ารู้สึกแบบว่าคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะคะ มันเลยทำให้มีเกณฑ์ในเรื่องของการที่จะทะเลาะกันช่วงนี้ถ้าเกิดต่างคนต่างทำงานต่างคนต่างมีชีวิตของตัวเองดีกว่า แต่ถ้าเกิดคุยกันเมื่อไหร่เนี่ยมันจะหงุดหงิดก็ต้องเบรกไปอ่ะก็ถือว่าเป็นช่วงที่แบบห่างกันไปเพื่อที่จะเหมือนกับหลีกเลี่ยงในเรื่องของการทะเลาะกันขัดแย้งแล้วกันเนาะ ส่วนต่อมาค่ะ คนโสดบ้างดีกว่า คนโสดไม่มีใครเข้ามาเลยอ่ะคนวันเสาร์นะคะยังคงต้องโสดต่อไปคนเข้ามามีไหมอาจจะมีคนเก่านะคะที่เคยคุยกันไปนะคะอาจจะกลับมาคุยกับคุณอีกครั้งหนึ่งแต่คุณมีความรู้สึกว่าคุณไม่เอาแล้วอ่ะอาจจะมีรักครั้งเก่ากลับมาวนเวียนหรือคนเก่าที่เคยถูกอกถูกใจคุณเขากลับมาติดต่อคุณแต่ว่าคุณก็มีความรู้สึกก็ไม่ชอบคือคนวันเสาร์อ่ะจะเป็นคนที่ชัดเจนตัวเองคือถ้าเกิดสมมุติว่ารักเนี่ยรักหมดใจแต่ถ้าเกิดไม่เอาแล้วเนี่ยก็คือยังไงก็แล้วแต่คุณไม่มีทางกลับไปแน่นอนนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นความเด็ดเดี่ยวของคุณทำให้อะไรคะในเดือนนี้ค่ะคุณจะต้องโสดต่อไปแน่นอนนะคะ ส่วนสุขภาพค่ะตำแหน่งมรณะสุขภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยจะมีปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของการปวดตามข้อตามกระดูกนั่นเองนะคะเพราะไพ่ขึ้นมาเกี่ยวกับข้อขาก็จะเป็นจุดบริเวณที่คุณปวดนี่แหละอีกอย่างหนึ่งจุดที่2ก็คือจะเป็นบริเวณมือนะคะหรือว่าอาจจะขึ้นมาบริเวณแขนแต่ว่าหลักๆเนี่ยก็คือจะเป็นขากับมือนะคะส่วนเพิ่มเติมในเรื่องของเกณฑ์อุบัติเหตุมีไหมมีแน่นอนค่ะอุบัติเหตุจะเกิดในเรื่องของที่ใกล้ๆนะคะหมายถึงว่าบริเวณบ้านบริเวณพื้นที่ใกล้เคียงที่คุณเดินทางบ่อยๆนั่นเองค่ะส่วนการเดินทาง ในเรื่องของการเดินทางไกลไม่ค่อยดีเท่าไหร่ต้องระมัดระวังเพราะว่าเกณฑ์การเดินทางไกลสุภะเนี่ยขึ้นมาเป็นในเรื่องของเกณฑ์อุบัติเหตุค่อนข้างที่จะสูงนะคะเวลาเดินทางไม่ว่าจะเป็นไปไหนยังไงก็แล้วแต่ไม่ว่าจะใกล้หรือไกลเนาะแนะนำว่ามันตรวจเช็คนะคะในเรื่องของรถให้เรียบร้อยแล้วก็ในเรื่องของการขับเนี่ยก็คือต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะสำหรับเดือนนี้ค่ะส่วนเพิ่มเติมค่ะสุภะนะคะช่วงนี้ก็คือผู้ใหญ่อาจจะไม่ค่อยช่วยเหลือคุณเท่าไหร่แล้วก็รวมถึงในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะนะคะหมดใจกับการบูชากับการกราบไหว้แล้วหรอนะเพราะคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าทำไปแล้วทำไมมันยังไม่ได้อะไรกลับมาเลยอะทำไมทำไปแล้วมันมีความรู้สึกว่าไม่มีอะไรตอบรับกลับมาเลยอะเดี๋ยวมาดูให้หน่อยละกันว่า ตอนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะบอกอะไรกับคุณนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะกำลังจะบอกกับคุณว่าคือท่านก็ยังปกปักรักษาคุณแต่ถ้าเกิดในเดือนนี้นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มาใกล้ในเรื่องของดวงชะตาคุณมากที่สุดที่เหมาะกับในเรื่องของการบูชามากที่สุดนั่นก็คือการไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะก็คือเจ้าที่ที่บ้านคุณนั่นเองไม่ต้องเสียเวลาเดินทางไปไหนนะคะก็เป็นตามนี้เลยเป็นการที่ไหว้เสริมเพิ่มเติมขึ้นไปนะคะก็คือจะทำให้คุณผ่านพ้นในเรื่องของปัญหาต่างๆไปได้นะคะหรือว่าใครมีในเรื่องของการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆอยู่แล้วแบบนี้ก็ให้ทำให้ปฏิบัติต่อไปแต่หลักๆเลยมันขึ้นมาเป็นเจ้าที่นะคะส่วนการทำบุญเสริมค่ะ ถ้าเกิดทำบุญเสริมในเดือนนี้นะคะให้เน้นไปเกี่ยวกับทำในเรื่องของของกินค่ะนะคะการที่จะบริจาคอาหารนะคะหรือว่าบริจาคปัจจัยช่วยเหลือตามมูลนิธิต่างๆที่เขาทำอาหารแจกกับคนทั่วไปคนยากไร้คนโรงพยาบาลสนามนะกลุ่มคนที่ติดโควิดอันนี้คือได้หมดเลยนะคะส่วนในเรื่องของการใช้นะคะในเรื่องของกำลังดาวเข้ามาเสริมนะคะในเดือนนี้นะคะสำหรับคนวันเสาร์ค่ะให้ใช้ในเรื่องของดาวพฤหัสก็คือเลข5หมายถึงสติปัญญาหมายถึงความมั่นคงหมายถึงในเรื่องของการคิดนะคะเพราะว่าอย่าลืมว่าตั้งแต่ต้นคลิปครูบอกไปแล้วว่าคุณจะอารมณ์เหวี่ยงนะคะฉะนั้นในเรื่องของการใช้ดาวพฤหัสแก้จะเป็นบริจาคของเท่าไหร่ก็ได้แต่ขอให้มีลงท้ายเลข5รวมถึงในเรื่องของการโอนเงินจะกี่หลักก็ได้แต่ขอให้มีเลข5เป็นการแก้เคล็ดเป็นการเสริมดวงในเดือนนี้นะคะ ส่วนตำแหน่งลาภะค่ะนะคะตำแหน่งลาภะเกี่ยวกับในเรื่องของอาชีพเสริมเพิ่มเติมทำได้ค่ะถ้าเกิดอาชีพเสริมเพิ่มเติมใครที่ดูคลิปนี้อยู่แล้วทำเกี่ยวกับอาหารอันนี้คือทำได้เลยประสบความสำเร็จแน่นอนนะได้เงินได้กำไรแน่นอนนะคะแต่ถ้าเกิดใครที่คิดเอาไว้แล้วลังเลว่าเอ๊ะจะทำหรือไม่ทำดียังลังเลอยู่นะขึ้นมาว่าคุณก็ยังคงสามารถที่จะทำได้นะคะแต่ว่ามันขึ้นมาจะต้องเป็นของที่คุณชอบนะหรือคุณจะต้องทำด้วยตัวเองเป็นหลักนั่นเองนะคะ ส่วนในเรื่องของสื่อนำโชค การเสี่ยงโชคมีไหมการเสี่ยงโชคคุณมีเกณฑ์นะคะ จะเป็นในเรื่องของการที่จะได้รับโชคได้รับลาภลอยเข้ามา สื่อนำโชคของคุณจะเป็นผู้ชายนะคะ หรือว่าผู้หญิงแก่นี่แหละที่เป็นคนในบ้าน เป็นคนที่แบบคุณสนิทชิดเชื้อจะนำโชคนำชัยมาให้กับคุณนะคะ และส่วนเลขค่ะ มาดูกันซิ3 7 8 6นะคะ ตามนี้เลยค่ะ 3 7 8 6 จบไปแล้วนะคะสำหรับการทำนายทั้งหมดค่ะ อย่าลืมนะคะ ไปติดตามกันได้ช่องทางหนึ่งที่เพจครูปิ๊งรหัสนางฟ้า แล้วก็อย่าลืมเป็นคอมเมนต์นะคะ ไม่ใช่เป็นคอมเมนต์ มาคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับครูปิ๊งแล้วก็น้องหมูนุ่มด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่เดือนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ